ครบรอบ สามสิบ ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวง ดวงจันทร์ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้ งานนี้สองนักร้องดังเปาวลี พรพิมลและตรี ชัยณรงค์เลยชวนกันมาสักการะหุ่นขี้ผึ้งของแม่ผึ้ง พุ่มพวง ดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนที่จะมีงานรำลึก สามสิบ ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวง ดวงจันทร์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้โดยตรี ชัยณรงค์ได้เผยกับทีมข่าวว่ามีโอกาสได้เข้าร่วมสักการะแม่ผึ้งเพื่อขอพร ขออนุญาตเอาเพลงแม่ผึ้งมาร้องในคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง มิถุนายน
พิธีรีตองไม่ได้มีอะไรมากมายครับ เราก็ไปไหว้ขอพรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวแกรมมี่จะมี virtual concert วันที่เอ่อสิบสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยไปขอพรแม่แล้วก็แบบเหมือนไปขออนุญาตแม่ด้วยว่าเออจะจะมีคอนเสิร์ตนะอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับบรรยากาศก็อบอุ่นวันนั้นก็นอกจากพี่จีแล้วก็มีศิลปินหลายคนนะครับวันนั้นพี่จีก็มีเพลงพูดไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์ใช่ครับผม
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็มีจะมีมีสามจะพี่จีร้องประมาณสามเพลงได้มั้งครับ เพราะว่ามีร้องร้องร้องเดี่ยวสองเพลงแล้วก็ร้องคู่กับพี่เพชรอ่าแล้วก็น้องอีกอีกหนึ่งเพลงเป็นงานที่เราตั้งใจครับที่เราตั้งใจคนรักแม่ทุกคนเราเป็นแกรมมี่ทุกคนรักแม่เราผมก็เชื่อว่าทุกศิลปินนักร้องทุกคนมีแม่เป็นต้นแบบไม่ใช่แค่แกรมมี่นะครับทุกคนนะครับ
ค่ะ
นะครับก็เราก็ตั้งใจทำงานนี้เพื่อให้ทุกคนยังยังได้ฟังเพลงแม่แล้วก็อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าเพลงของแม่เป็นเป็นเพลงที่ทรงคุณค่าแล้วก็เป็นเพลงที่อมตะความรู้สึกของเรากับแม่นะครับที่ที่แบบมันเป็นความผูกพันมากมากไปแล้วเพราะว่าพี่พี่ตีเองก็เรากับพี่ไก่ก็สนิทกันมากมันเหมือนเราเป็นเราเราเป็นเหมือนเป็นเราเป็นคนที่ศรัทธาท่านมากๆอยู่แล้วครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไออาการขนลุกไม่ไม่มีครับแต่มันมีความรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นมากกว่ามีเรื่องที่แบบก็เซอร์ไพรส์อยู่ตอนที่เขย่าเซียมซีครับหลังจากที่ไหว้แม่แล้วขอพรแม่แล้วตอนที่ยืนร้องเพลงกับแม่ร้องเพลงกับน้องเปาอยู่ข้างๆรูปแม่นะครับมันมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนแม่แม่ยืนฟังเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้คือเป็นความรู้สึกของเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ในส่วนของพี่ตีพี่ตีจะขอพรให้กับเรื่องกิจการของพี่ตีมากกว่าแล้วก็เรื่องเพลงของพี่ตีมากกว่านะครับเรื่องงานอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็น้องเปาก็จะขอเรื่องขออนุญาตแล้วก็ขอบอกแม่ว่าเออจะมี
ค่ะ
virtual concert นะอะไรเงี้ย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ